ความสุขของแมวบ้านๆ <laughs> สะใจไหมออสติน ฮะ มังสวิรัติข้างนอกเพียบเลยอะ ไม่รู้จะสนใจสิ่งไหนก่อน หญ้าก็เขียว <laughs> นกก็เยอะ เสียงช่างแบบ ยั่วยวนเสียเหลือเกิน <laughs> ยั่วยวนเสียเหลือเกิน เสียงนก ใช่ไหม ออสติน ลำบากใจเลยอะ ลำบากใจเลย ไม่รู้จะอะไรดี ไม่รู้จะสนใจอันไหนก่อน มาทำภารกิจนอกบ้าน ว่าแล้ว <laughs> ไม่เคยพลาด มาทำภารกิจนอกบ้าน ซัมเมอร์นี่ประหยัดทรายได้เยอะเลยอะ ออสตินไม่ค่อยใช้ห้องน้ำในบ้าน นี่ ถมเรียบร้อย ไม่มีหลักฐานมัดตัว เสร็จยัง เสร็จยัง ไปไหนต่อ ออสติน โอ้ยเนาะ